สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน มาจ้า เช้ามื้อนี้มากินข้าวเช้ากับแม่บัวค่ะ แม่บัวมีแจ่วปลาหรือว่าน้ำพริกปลาร้า กินกับผักดอง ผักสด ทอดปลากรอบค่ะ มาจ้าหมู่ของไอ้น้อง มากินข้าวเป็นหมู่แม่บัวเด้อจ้า แม่บัวกินข้าวคนเดียวค่ะ น้ำพริกปลาร้า เจอกับป้าถิมริมรั้วมื้อนี้ ตลาดชุมชนเขาปิด เขาเอาบุญวัดคุ้ม คนก็เลยไปเอาบุญเบิด บ่ขายฮอดผัก แม่บัวก็เลยมาเก็บผักกระถินกินค่ะ แจ่วปลา ใส่แมงดาสองตัว สองตัวซื้อมา 20 บาทค่ะ ถ้าเป็นตลาดอื่นเขาขายสองตัว 60 เด้อค่ะ ตลาดชุมชนนี่เขาขายถูก ทอดปลากรอบแม่บัว ปลาตากแห้ง ทอดกรอบ มาเด้อหมู่กองไอ้น้อง เพื่อนเอฟซีทุกคน น้องๆ ลูกๆ หลานๆ เว้าแต่คำเก่านี่แหละค่ะ เอิ้นเอฟซีมากินข้าวกับแม่บัว มากินเป็นหมู่แม่บัว แม่บัวกินคนเดียว ลงไปน้องแมว ทอดกระถินอ่อนริมรั้ว อันนี้ทอดปลาคาบของค่ะ ปลาคาบของ เป็นตัวเล็กๆ แบนๆ บ่ได้คั่วขี้ ล้างให้สะอาดแล้วก็มาซาวเกลือ แล้วก็ไปตากแดดค่ะ บ่ได้ใส่เกลือเยอะ ย่านเค็ม แต่หน้าฝนแม่บัวไม่กินเด้อปลาอันนี้นะ มันเยอะ เยอะมากๆ แต่พอหน้าแล้งเขาขายแพง กลับอยากกินค่ะ หน้าฝนแค่โลละ 10 บาท 20 บาท เขาซื้อไปทำปลาร้า